สวัสดีครับสมาชิกทาง YouTube ของคุณชาย วาไรตี้ทุกท่านครับ วันนี้ก็ โอกาสดีครับปีนี้ ได้ เริ่มฤดูการทำ ข้าวไร่ครับข้าวไร่ข้าวเหนียวดำเป็นฤดูกาลอีกครั้งหนึ่งหลังจากที่ ปีก่อนๆคุณชาย วาไรตี้ก็ได้เสนอการทำไร่ข้าวเหนียวดำนะครับ มาฤดูกาลนี้ก็ได้การทำไร่ข้าวเหนียวดำก็ได้ มาเยือนกันอีกครั้งนะครับ ก็ในสภาพพื้นที่สวนยางพาราครับที่เพิ่งล้มไม้ยางไปก็เตรียมพื้นที่กัน ที่เห็นอยู่ก็จะเป็นการ นำข้าวครับขอบคุณนะครับสำหรับทุกท่านที่กดติดตามกดไลค์กดแชร์นะครับ ที่ให้กำลังใจคุณชายวาไรตี้ เป็นการหยอดหลุมครับหยอดหลุมเมล็ดพันธุ์ข้าวลงในหลุม ถ้าภาษาใต้ก็เรียกว่าน้ำครับน้ำข้าวครับหยอดลงหลุมหลุมหนึ่งก็ประมาณ 4-5 เมตรครับ ก็ต้องใช้คนเยอะ อีกอย่างหนึ่งถ้าไม่ทำแบบนี้ก็ใช้วิธีการหว่านครับ แต่กว่าจะหยอดหลุมตรงนี้ได้ก็ต้องมีคน เขาเรียกว่าสักหลุมครับหลุมแทงหลุม เป็นแนวครับตลอดพื้นที่ที่เราทำการเพาะปลูกนะครับต้องทำการ ทำหลุมครับมีใช้แรงงานคนทั้งหมดครับ ในการทำหลุมแล้วก็ มีคนหยอดหลุมตามนะครับเนี่ยใช้แรงงาน ทำกันแบบนี้ทุกแปลงครับ เป็นการหยอดเมล็ดพันธุ์ข้าวครับเมล็ดพันธุ์ข้าวแล้วแต่ จะเป็นพันธุ์ข้าวเจ้าก็ได้ครับข้าวเหนียวก็ได้ข้าวเหนียวก็มีหลายสายพันธุ์ ก็แล้วแต่ใครจะคัดสรรพันธุ์ชนิดใดลงมานะครับ ก็จะได้ รอการเก็บเกี่ยวกัน ใน อีก 4-5-6 เดือนข้างหน้านะครับ ในการเตรียมไม้นะครับ เพื่อที่จะทำหลุมที่จะหยอดพันธุ์เมล็ดข้าวนะครับ ก็ต้องคัดสรรไม้ที่มีขนาดเท่าๆกัน ทางด้านซ้ายมือแล้วก็ขวามือนะครับ ก็เอามาเหลาแล้วก็ เอามา เพื่อให้มันถนัดมือทั้งสองข้าง เพื่อที่จะได้ ทำแนวหลุมให้ตลอดทั้งแปลงครับ เนี่ยครับในการเตรียมพื้นที่ก็ต้อง เกลี่ยพื้นที่ให้มันเสมอกันนะครับ เพื่อที่จะง่ายต่อการ ทำหลุมครับ หรือว่าหว่านก็ได้แล้วแต่ความถนัดของแต่ละคน นะครับ ก็ต้องใช้แรงงานในการกวาดเกลี่ย ตลอดทั้งแปลงครับ ทุกแปลงก็เราก็จะทำกันแบบนี้ ก็สุขใจในสวนยางครับ ได้ ทำในภารกิจที่ ทำไร่ข้าวเหนียวดำกันนะครับ ก็ ขอบคุณครับทุกท่านที่ติดตามรับชมแล้วก็ กดไลค์กดแชร์ให้กับคุณชายวาไรตี้นะครับ ขอบคุณทุกท่านที่ให้กำลังใจนะครับ ก็ เป็นฤดูกาลที่เพิ่งเริ่มครับในปีพ.ศ. 2564 วันนี้ก็เดือนกรกฎาคมครับ ช่วงปลายเดือนวันที่ 20 ได้ เริ่มทำไร่ข้าวเหนียวดำครับ ก็ขอขอบคุณครับ